เพลิดเพลินกับเพลงเพราะๆพร้อมข่าวสารที่นำมาเล่ากับรายการ Happy Everyday ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆจนถึง สิบสองนาฬิกาผ่านคลื่นนี้ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
หนึ่งเรื่องก่อนเรื่องแรกที่นำมาบอกกล่าวผ่านทางรายการนะคะเป็นเรื่องของการประชุมติดตามกรณีมือถือติดตั้งแอปเงินกู้เถื่อน ขอให้ผู้เสียหายรักษาสิทธิร้องทุกข์ย้ำหน่วยงานต้องช่วยเหลือผู้บริโภคเต็มที่โดยนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมดังกล่าวเพื่อกำกับดูแล กรณีโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่มีแอปพลิเคชันเงินกู้โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมได้แก่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติและกองบังคับการปราบปรามการทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อหามาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยนางสาวจิรพรเปิดเผยหลังการประชุมว่าจากกรณีที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากผู้ประกอบการโทรศัพท์มือถือมีการติดตั้งแอปพลิเคชันสินเชื่อความสุขและ ฟินอีซี่ซึ่งเป็นสินเชื่อให้กู้ยืมเงินผิดกฎหมาย โดยได้มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องข้างต้นมาติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องสำหรับผู้บริโภคที่ไม่ได้กู้ยืมเงินแต่ได้รับความเสียหายจากแอปพลิเคชันดังกล่าวมีการมอบหมายให้สคบเร่งดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ส่วนกรณีผู้บริโภคได้รับความเสียหายจากการกู้ยืมเงินเช่นการคิดดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดทางสคบได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงจากผู้ที่ร้องเรียนมาและส่งข้อมูลไปยังธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปนอกจากนี้สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์จะมีการบูรณาการการทำงานและแก้ไขกฎหมายเพื่ออุดช่องโหว่ที่ปัจจุบันยังไม่มีกฎหมายหรือหน่วยงานกำกับดูแลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายซ้ำอีกในอนาคตสำหรับผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการกู้ยืมเงินผ่านแอปพลิเคชันดังกล่าวหรือแอปพลิเคชันอื่นๆที่ให้กู้ยืมเงินแต่ยังไม่ได้ยื่นเรื่องร้องทุกข์ขอให้รีบดำเนินการแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้านหรือ ช่องทางต่างๆนะคะของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ผ่านระบบออนไลน์ค่ะ complain dot o c p b dot ดอท ที เอช หรือว่า โอ ซี พี บี Connect Mobile App Chatbot พี่ปกป้อง และก็สายด่วนสคบหนึ่งหนึ่งหกหก หรือจะเดินทางไปด้วยตนเองก็ได้ ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ผู้บริโภค ศูนย์ราชการ อาคารรัฐประศาสนภักดี ชั้นหนึ่ง ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร หรือจะไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ หรือจะไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แก่ เทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ